สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกิตยานีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอิมปอปอยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนันท์เครื่องสกุลครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรธรครับ
สวัสดีครับชื่อเด็กชายครับ สวัสดีครับเด็กชายธันวาแสงหลีครับ
สวัสดีครับเด็กชายใจสารครับ
วันนี้พวกเรามาแปรรูปผลผลิตจากทางการเกษตรจากกล้วยเป็นกล้วยทอดกรอบครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเด็กชายทุติยะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชนะชัยแสงดาวครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมายุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมุนิสาลุมีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนิชาค่ะ
วันนี้พวกเรามาปฏิบัติการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร จากการปลูกพืชคือเผือกครับ เผือกมีรสชาติมันอร่อยกรอบหอมครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชลิรัตน์เกตจันทร์
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงเกษราพรใจสาวคงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันทิพรลงจามค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัลยาไส้เฮิมค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กชายปริพานครูบีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัตดาในตาค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเอกมลวีครับ
วันนี้กลุ่มเราทำปฏิบัติการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร จากการปลูกพืชคือมันเทศสีเหลือง จากของสดเป็นของทอดกรอบ วันนี้มันเทศของเราสีทองอร่ามมากค่ะ คือจะแบบกรอบแล้วก็จะแบบกลิ่นหอมนัวอร่อยมากค่ะ กินเล่นได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ผมชื่อเด็กชายคำพุทธประกรณ์สิครับ
ผมชื่อเด็กชายกิติคุณลวงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกัญญากรปั้นมณีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายวิรพัฒน์คงน้ำบัวครับ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงฟ้าใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กหญิงนิพาดาค่ะ
วันนี้เรามาแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร คือมันม่วงครับ การแปรรูปผลผลิตจากสดเป็นกรอบ วันนี้เรามาทำมันม่วงทอดกรอบครับ มันม่วงทำมาจากเนื้อทานอสซึ่งอร่อยมากๆ ไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวรอผมแกะก่อนค่อยมากิน ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุกัญญา
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายภัทรพันธ์
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายพัทรพงศ์ครับ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงจันกมล สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสร้อย สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงบัวดงค่ะ วันนี้พวกเราได้มาทำปฏิบัติการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรจากการปลูกพืช ซึ่งกลุ่มเราได้เผือกค่ะ กรอบอร่อยมาก อร่อยถูกใจไขมันจะครึ่งตัว แต่พวกเราไว้ใจได้ค่ะ เพราะว่าน้ำมันไม่เยิ้ม เดี๋ยวจะชิมโชว์ กรอบกรอบขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายลุงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงเป็นมุกค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อภูวินครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อจีรศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อดนัยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสะอ่องครับ
วันนี้พวกเรามาปฏิบัติการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรจากการปลูกพืชครับ วันนี้เราเป็นผลทอดกล้วยครับ หอมอร่อยมันกรอบมากเลยครับ ถึงกล้วยจะเล็กแต่ของผมไม่เล็กนะครับ ขอบคุณครับ